สวัสดีครับวันนี้มีทัศนคติของชาวเวียดนามวอลเลย์บอลหญิงไทยชนะเวียดนามคว้าเหรียญทองซีเกม การแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลหญิงซีเกมรอบชิงชนะเลิศระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติเวียดนามผลปรากฏว่าทีมชาติไทยชนะทีมชาติเวียดนามคว้าเหรียญทองได้สำเร็จและเป็นแชมป์สมัยที่สิบห้าจากช่อง วี ที วี เวียดนามก็มีชาวเวียดนามได้เข้ามาแสดงทัศนคติหลากหลายมุมมองมาฟังกันครับว่าพวกเขามีทัศนคติกันอย่างไรบ้าง ทัศนคติของชาวเวียดนามท่านแรกครับ ซีเกมครั้งต่อไปเสนอให้ขับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยออกจากอาเซียนเหตุผลถ้ายังมีทีมชาติไทยเข้าร่วมการแข่งขันก็จะมีหลายชาติที่ไม่ยอมส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันเพราะส่งมาก็ไม่มีโอกาสได้ลุ้นเหรียญทอง ท่านต่อไปครับ ตอนแรกก็ไม่อยากเดินทางมาเชียร์นะเพราะรู้ว่าโอกาสชนะคว้าเหรียญทองมีแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าพวกเราไม่มาให้กำลังใจนักกีฬาชาติตัวเองแล้วใครจะมาเชียร์พวกเขากำลังใจเป็นสิ่งสำคัญกับนักกีฬามากช่วยกันเชียร์ให้นักกีฬาของพวกเราสู้ต่อไป ท่านต่อไปครับ ฉันว่าทีมวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามชุดนี้ยังไม่สามารถทดแทนชุดใหญ่ได้ซึ่งแตกต่างจากทีมชาติไทยที่มีผู้เล่นหลายคนในชุดนี้สามารถขึ้นไปเล่นกับชุดใหญ่ได้ไทยแลนด์พัฒนาอย่างต่อเนื่องแต่เวียดนามพัฒนาแบบตัดตอน ท่านต่อไปครับ สำหรับฉันไม่ได้มีความรู้สึกเสียใจอะไรมากนักที่แพ้ทีมชาติไทยเพราะต่างก็รู้ดีว่าสู้ไม่ได้แต่เสียความรู้สึกที่ทีมชาติเวียดนามไม่ได้มีการพัฒนาที่ดีขึ้นเหมือนเดินถอยหลังสวนทางกับทีมชาติไทยเรื่องนี้ต่างหากที่พวกเราต้องกลับมาทบทวน ท่านต่อไปครับ วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเวียดนามไม่เคยได้เหรียญทองสักสมัยได้แต่เหรียญเงินถ้านับรวมกับซีเกมครั้งนี้ด้วยก็ได้สิบเหรียญเงินจากการเข้าชิงสิบครั้งกับทีมชาติไทยเป็นเรื่องที่น่าเศร้าสำหรับทีมชาติเวียดนามที่ได้เข้าชิงกับทีมชาติไทยทุกครั้ง จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ครับ ถ้าไม่มีทีมชาติไทยในซีเกมอย่างน้อยทีมชาติเวียดนามก็คงได้เหรียญทองสิบเหรียญแล้ว ขอเถอะถอนตัวออกจากอาเซียนเปิดโอกาสให้ชาติอื่นได้สัมผัสเหรียญทองบ้างให้เขาได้มีกำลังใจที่จะส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขัน ท่านต่อไปครับ แผนการเล่นและเทคนิคของทีมชาติเวียดนามไม่ได้มีอะไรที่แปลกใหม่วนซ้ำอยู่กับที่จนทีมชาติไทยจับทางได้หมดแล้วจำเป็นมากที่ต้องมีเทคนิคที่หลากหลายมากกว่านี้ในการเข้าทำคะแนนเพิ่มจุดเด่นแล้วปิดจุดด้อยเรื่องนี้สำคัญมาก ท่านต่อไปครับ สมาคมวอลเลย์บอลเวียดนามควรมุ่งเน้นพัฒนาลีกอาชีพภายในประเทศ ให้ได้คุณภาพและมาตรฐานเสียก่อน เพราะมันเป็นพื้นฐานของนักกีฬาทำกีฬาให้เป็นอาชีพแล้วนักกีฬาที่มีคุณภาพและมาตรฐานจะตามมาเอง ท่านต่อไปครับ เหมือนเอาทีมวอลเลย์บอลระดับมหาวิทยาลัยมาแข่งกับทีมระดับมัธยม แข่งสิบครั้งทีมมหาวิทยาลัยก็คงจะชนะทั้งสิบครั้ง ก็เหมือนทีมชาติไทยที่ต้องมาแข่งรายการซีเกม ชาติอื่นในอาเซียนก็เปรียบเสมือนทีมระดับมัธยม ท่านต่อไปครับ ทัวร์นาเมนต์นี้ถึงแม้วอลเลย์บอลหญิงจะแพ้ทีมชาติไทย แต่ประเภททีมชายพวกเราก็ชนะพวกเขานะ ก็ใช่ว่าจะเก่งทุกประเภท ดังนั้นในวันข้างหน้าสำหรับทีมหญิง ถ้าพวกเรามีความมุ่งมั่นและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โอกาสก็ยังมี จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ครับ บอกตามตรงถ้าให้เลือกเหรียญทองระหว่างทีมชายและทีมหญิง ฉันเลือกทีมหญิงดีกว่า เพราะกีฬาวอลเลย์บอลมันเป็นกีฬาผู้หญิงก็เหมือนฟุตบอลที่เป็นกีฬาผู้ชายนั่นแหละ ดังนั้นความสนุกและสะใจมันจึงต่างกัน ท่านต่อไปครับ วันนี้ชัชชุออนก็ยังคง top form เหมือนเดิม อนาคตเธอจะเป็นตัวแทนของออนอุมา ส่วนพรพันธ์ก็จะเป็นตัวแทนของวิลาวันเช่นกัน และทัดดาวสาวสวยของฉัน เธอก็ยอดเยี่ยมไม่แพ้ใคร เชียร์ทีมชาติเวียดนามแต่ชอบนักกีฬาทีมชาติไทย ผิดไหม ท่านต่อไปครับ ยังนึกขำไม่หายที่แฟนวอลเลย์บอลอาเซียนตั้งข้อสงสัยว่า เหงียนทิบิ๊กเตียสเป็นผู้ชายหรือเปล่า ความจริงเธอก็เคยลงเล่นรายการระดับอาเซียนมาแล้ว เพียงแต่ครั้งก่อนเธอไว้ผมยาว เลยไม่มีใครจำเธอได้ในลุคผมสั้นเซอร์ไพรส์มาก ท่านต่อไปครับ สมาคมวอลเลย์บอลไทยควรพิจารณาเอาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติของพวกคุณออกจากอาเซียนได้แล้วนะ เพราะแข่งยังไงชาติอื่นในอาเซียนก็ไม่มีวันชนะพวกคุณได้ หรือถ้าจะส่งเข้าร่วมการแข่งขัน ก็ส่งทีมเยาวชนแทน ท่านต่อไปครับ พูดตามความจริงนะ ถึงแม้เวียดนามจะเป็นเจ้าเหรียญทองตามวัฒนธรรมเจ้าภาพกีฬาซีเกม แต่เหรียญทองที่พวกเราได้ส่วนมากจะไม่ใช่กีฬาสากล ประเทศที่ได้เหรียญทองกีฬาสากลมากที่สุด ก็คงจะเป็นประเทศไทย จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ครับ นี่คือเหตุผลว่าทำไมนักกีฬาจากไทยแลนด์ถึงประสบความสำเร็จบนเวทีระดับทวีปและระดับโลก มากกว่าทุกชาติในอาเซียน เพราะพวกเขาให้ความสำคัญกีฬาที่เป็นสากลมากกว่า ควรยกเลิกวัฒนธรรม เป็นเจ้าภาพแล้วต้องเป็นเจ้าเหรียญทองเถอะ ท่านต่อไปครับ อีกประมาณ ยี่สิบ ปีทีมชาติเวียดนามถึงจะมีโอกาสได้เหรียญทอง หรือไม่งั้นก็ภาวนาให้ปีใดปีหนึ่งทีมชาติไทยไม่ส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขัน นั่นแหละถึงจะเป็นโอกาสทองของพวกเรา ถ้าเขามาเราไม่ได้แน่ ท่านต่อไปครับ ถามจริงวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย เบื่อไหมกับการได้แชมป์อยู่ชาติเดียว และอายไหมที่ต้องมาแข่งกับทีมที่คลาสต่ำกว่าแล้วก็ได้แชมป์ทุกครั้ง แต่ก็ไม่เป็นไรเมื่อพวกคุณดื้อดึงที่จะส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขัน พวกเราก็จะดึงดันสู้ต่อไปเช่นกัน ท่านต่อไปครับ บางทีการได้แข่งขันกับทีมที่เก่งกว่ามันก็เป็นผลดีถ้าไม่ท้อถอยกับความพ่ายแพ้ซะก่อน มุ่งมั่นพัฒนาเอาชนะให้ได้นั่นคือสิ่งที่ถูกต้อง ทีมชาติไทยก็เหมือนเป็นครูชั้นดี ที่ทีมชาติอื่นในอาเซียนควรจะเอาเป็นแบบอย่างในการพัฒนา ท่านต่อไปครับ ซีเกมครั้งต่อไปที่กัมพูชาเป็นเจ้าภาพ วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเวียดนามและทีมชาติไทยจะเป็นคู่ชิงชนะเลิศกันอีกครั้ง และทีมชาติเวียดนามก็จะเป็นรองแชมป์อีกเช่นเดิม เพราะเวียดนามพัฒนาสวนทางกับไทยแลนด์ จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ครับ ทีมชาติชุดนี้เวียดนามและไทยแลนด์จะเป็นกำลังหลักในซีเกมครั้งต่อไป ครั้งนี้พวกเราแพ้ครั้งต่อไปพวกเราก็คงจะแพ้อีก เพราะต่างก็รู้ทางกันหมดแล้ว ยิ่งไทยแลนด์ได้ไปแข่งในทัวร์นาเมนต์ระดับโลก ยิ่งทำให้พวกเขาแข็งแกร่งมากขึ้น ท่านต่อไปครับ กีฬาสากลที่มีการแข่งขันในซีเกมครั้งนี้ ส่วนมากเวียดนามจะมีคู่แข่งชิงเหรียญทองเป็นไทยแลนด์ ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลวอลเลย์บอลหรือกีฬาในร่มประเภทอื่น ทำไมไทยแลนด์ต้องทำตัวเป็นกระดูกชิ้นโต ขวางเวียดนามอยู่เรื่อย ท่านต่อไปครับ ซีเกมครั้งต่อไปที่กัมพูชา วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยฉันว่าไม่ต้องให้พวกเขาแข่งรอบแรกก็ได้นะ สมควรให้พวกเขาไปรอชิงชนะเลิศเลยจะดีกว่า จะได้ไม่ต้องเหนื่อย แข่งทำไมแข่งไปก็สู้ไม่ได้ งบประมาณจัดการแข่งขันก็ไม่ต้องเปลืองด้วย ท่านต่อไปครับ ก็บอกแล้ววอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยพวกเขาอยู่คนละคลาสกับพวกเราและชาติในอาเซียน ขนาดทีมชาติเวียดนามที่อยู่อันดับสองของอาเซียน ก็ยังห่างชั้นกับพวกเขามาก แล้วอย่างนี้มันสมควรที่จะให้พวกเขาเข้าร่วมการแข่งขันด้วยไหม ท่านต่อไปครับ เกมในวันนี้ทานที่ทานวีเล่นได้ยังไม่ค่อยจะ top form เท่าไหร่ ยังมีจังหวะผิดพลาดให้เห็นอยู่ ต้องแก้ไขและปรับปรุงหลายเรื่อง เช่นสมาธิและความเด็ดขาดในจังหวะทำแต้ม สู้และพัฒนาต่อไปยังมีอีกหลายทัวร์นาเมนต์ จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ครับ อย่าว่าแต่ทานที่ทานวีที่ไม่ top form เหงียนที่บิ๊กเตียสก็ไม่ top form เหมือนกัน บอกเลยถ้าสองคนนี้ top form ทีมชาติเวียดนามคงชนะทีมชาติไทยและคว้าเหรียญทองอย่างแน่นอน น่าเสียดายฟอร์มมาไม่ถูกที่ถูกเวลา ท่านต่อไปครับ ฝากไว้ก่อนนะไทยแลนด์ต้องมีสักวันที่เวียดนามเอาชนะพวกคุณได้ ถ้าวันนั้นมาถึงฉันจะเป็นคนแรกที่หัวเราะดังๆให้พวกคุณได้ยิน ให้สมกับการรอคอยที่ยาวนาน จำไว้ต้องมีสักวันที่เป็นวันของเวียดนามอีกไม่นานหรอกนะ ท่านต่อไปครับ ชนะได้ชนะไปถ้าไทยแลนด์ไม่เบื่อ ส่วนเวียดนามก็จะสู้ต่อไปจนกว่าจะชนะ เพราะคนเวียดนามมีเลือดนักสู้อยู่ในตัวทุกคนอยู่แล้ว ไม่เคยย่อท้อแม้อุปสรรคมันจะมีมากเพียงใดก็ตาม พวกเราก็จะไม่หยุดสู้ ท่านต่อไปครับ ซีเกมครั้งต่อไปวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยช่วยกรุณาส่งทีมสำรองเข้ามาร่วมการแข่งขันนะ ได้โปรดให้ทีมหลักได้พักผ่อนหรือให้ไปแข่งในรายการที่ใหญ่กว่านี้ ทีมสำรองของไทยแลนด์ชาติอื่นในอาเซียนก็น่าจะสู้ได้ ทัศนคติของชาวเวียดนามท่านสุดท้ายครับ พอเถอะเลิกคอมเมนต์ถึงวอลเลย์บอลทีมชาติไทยได้แล้ว อ่านแล้วรู้สึกเครียด ถึงพวกคุณจะคอมเมนต์มากขนาดไหนมันก็ไม่ทำให้ทีมชาติเวียดนามชนะพวกเขาได้หรอก นู่นไปกดดันสมาคมวอลเลย์บอลเวียดนาม ให้พวกเขาตื่นตัวจะดีกว่า นี่เป็นทัศนคติบางส่วนของชาวเวียดนาม ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นทัศนคติของคนทั้งชาติครับ